ผัดมะเขือยาว หมูสับโหระพา กินกับข้าวต้มครับ ร้อน เครื่องเตรียมไว้หมดแล้ว กระเทียม เจียวปลาให้มันหอม ตามด้วยหมูสับ โอ้หัวมาเอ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 า ยังไม่ใส่อะไรกล้องคว่ำซะแล้ว ปกติถ้าใคร กินเผ็ดก็ใส่พริกลงไปด้วยนะครับแต่ว่านี่เดี๋ยวผัดเผื่อ ตีน้อยมันกินด้วย จะได้ไม่เผ็ด โอเค ตามด้วยมะเขือยาว เครื่องปรุงส่วนผสมใส่รวมไว้ใน หม้อเมื่อกี้แล้วครับ แล้วแต่จะปรุงเอาเลย เล่นไฟ รอมะเขือสลดสักพัก พอผัดได้ที่แล้วเดี๋ยวตบด้วยใบโหระพา ทีหลัง เติมน้ำตาลอีกสักนิดนึง พยายามคนมากครับเดี๋ยว มันจะเละซะก่อน อ่ะตบด้วยใบโหระพา เดี๋ยวมาดูกันจบ